ก๊อท จักรพันธ์ เจ้าชายลูกทุ่ง แตกหักแกรมมี่ ก๊อท จักรพันธ์ตั้งใจปลุกปั้นโปรเจกต์ New Country แต่เจอเรื่องที่ทำให้หัวเสีย ประกาศขอลาขาดแกรมมี่ ถือเป็นหนึ่งในผู้คร่ำหวอดของวงการลูกทุ่งไทย สำหรับก๊อท จักรพันธ์ เจ้าของฉายา เจ้าชายลูกทุ่ง ที่เริ่มผันตัวเองทำงานเบื้องหลัง ตั้งใจปลุกปั้นโปรเจกต์พิเศษ New Country ที่ออกมาเขย่าวงการเพลงลูกทุ่งยุคใหม่ โดยได้ส่งสองดูโอสาว กิ๊กมัสซี กับเพลงซิงเกิลแรก ติ่งค่ะ ซึ่งก๊อท จักรพันธ์ได้จรดปากกาทั้งคำร้องและทำนองเพลงด้วยตนเอง และมีกำหนดปล่อยเพลงในช่วงเช้าวันนี้ แต่ล่าสุดเจ้าชายลูกทุ่งกลับโพสต์ข้อความใส่เครื่องหมายคำถาม ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เอ็ม วี ติ่งค่ะ ออนวันนี้ เก้านาฬิกา ไม่นับถอยหลัง เครื่องหมายคำถาม มันเกิดอะไรครับ คุณฟ้าแกรมมี่ ก่อนจะตามมาด้วยอีกโพสต์ ระบุข้อความว่า โปรเจกต์ New Country ผมสู้มา สาม ปีนะครับ ผมทำให้ทุกอย่างตั้งแต่ดนตรีโน้ตแรก ยันถ่ายทำตัดต่อเสร็จส่งให้คุณ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ลงระบบ คุณบอกว่าพลิกวงการลูกทุ่ง ฝากคุณช่วยพลิกวงการคนทำงานของคุณหน่อยนะครับ ผมถือว่าผมได้ตอบแทนพี่เต๋อแล้ว ลาขาดครับ แกรมมี่ ท่ามกลางแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รัวๆ งานนี้ไม่รู้ว่าเกิดความผิดพลาดในการทำงานกันอย่างไร คงต้องรอเจ้าตัวกับทาง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ออกมาชี้แจงรายละเอียดกันอีกที และแม้ไม่ได้เห็นออกสื่อบ่อยครั้งเหมือนในอดีต ก๊อท จักรพันธ์ หรือชื่อเดิม ก๊อท จักรพันธ์ อาบคอนบุรี นักร้องชื่อดังฉายาเจ้าชายลูกทุ่งวัยเลขห้า ยังมีงานร้องเพลงอยู่ตลอด เจ้าตัวยังโพสต์ภาพไอจีส่วนตัวนำลูกวงซ้อมเต้นคอนเสิร์ต โชว์ความฟิต โชว์เอว ที่เรียกว่าเต้นมันไม่มีตก รวมทั้งยังโชว์ออกกำลังกายไปซ้อมเพลงไป บอกว่านักร้องก็เป็นแบบนี้ อายุเยอะแล้วก็ต้องฝึกเยอะๆ แถมยังได้เห็นชีวิตแบบเรียบง่าย ลูกทุ่งดังนั่งปูเสื่อกินหมูกระทะกับลูกวง กินง่ายๆแบบข้าวไข่ดาว เรียกว่าสบายมากๆ